วันนี้นะครับพี่จะมา spoil ของใหม่ของ Free Fire นะครับที่ยังไม่มีใครครอบครอง ผมบอกเลยว่าท่านี้ยังไม่มีใครแบบมีในเซิร์ฟนะทุกคน ผมบอกเลยว่าท่านี้ยังไม่มีใครแบบมีในเซิร์ฟนะทุกคน เฮ้ยมาเอามาจากไหนนะเฮ้ยโอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าตัวนี้
เนี่ย
เออโหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบควรน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่สองร้อยห้าสิบตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อมอิฟช็อปนะทุกคนตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวกห้าสิบค่าส่งบวกห้าสิบอ่าก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อก็ได้นะครับเปิดขายแล้วอ่าถ้าหมดหมดแล้วหมดเลยนะ
อ๋ออ๋อ ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
เออก็เฮ้ยดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จารทีมนะทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมา spoil ของใหม่ของ Free Fire นะครับที่ยังไม่มีใครครอบครองถือว่าพี่อาจจะเป็นคนแรกๆของเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนที่ได้ไอเทมนี้มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับอาจจะมียูทูบเบอร์คนอื่นที่แบบมีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าวันนี้นะทุกคนพี่จะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนอย่างแรกเลยนะครับทุกคนเป็นคู่หูตัวใหม่นะครับทุกคนนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับทุกคน เป็นเสือนะครับเป็นเสือใส่ hood นะครับชื่อว่าปรมาจารย์ทิกนะทุกคนซึ่งโอ้โหตัวก็ค่อนข้างเท่นะมันจะเป็นเสือขาวๆนะครับเอ้ยไม่ใช่เสือขาวดิ skin เริ่มต้นเขาเป็นเสือสีเขียวนะครับ แล้วก็เนี่ยผมใส่ skin เป็นเสือสีขาวนะครับ skin ทองอะไรยังไม่มีนะครับทุกคนมีแค่นี้นะครับแล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยนะครับทุกคนเป็น skill ลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายนะครับของศัตรูนะครับทุกคนซึ่งแบบผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ของโมโคนะครับเวลาเขายิงเราแล้วเกิดแบบ mark บนหัวอะไรเงี้ยมันจะลบเวลาแบบให้มันสั้นลงอะไรเงี้ยทุกคนติดสั้นลงแบบหนีง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ผมลองให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบคนอื่นต้องยิงเรานะครับไม่ใช่เรายิงเขานะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นแบบสายแบบโดนโมโคยิงจริงๆอะไรเงี้ยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับผม up level ให้มันไปแล้วนะทุกคนแบบเสียดายเลยอดอัพให้ทุกคนดูเลยนะทุกคนนะก็อันนี้หนึ่งอย่างแรกแล้วนะครับทุกคนเป็นเสือนะครับแล้วก็อันต่อไปนะทุกคนบอกเลยว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอันต่อไปเลยนะครับทุกคนนะว่ามันคืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม่อยากกดให้ดูอ่าทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าแบบท่าที่พี่ใส่อยู่อ่ะเออท่าเนี้ยท่าเนี้ย <laughs> ฟังเลยดีกว่าท่านี้ครับทุกคนอันนี้คือท่าใหม่นะครับเป็นไงโอ้โหเป็น skill เออไม่ใช่ดิเป็นท่าที่แบบขึ้นมานั่งรถนะทุกคนนั่งแบบเท่ๆเลยนะครับรถแข่งนะครับ เห็นปะปกติท่าอันเก่าที่นั่งรถเนี่ยจะเป็นท่านี้ใช่ไหมที่แบบดีดนิ้วเรียกรถมานะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือแบบนี่เลยรถมาจอดแล้วก็นั่งผมบอกเลยว่าท่านี้ยังไม่มีใครแบบมีในเซิร์ฟนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ท่านี้นะครับไปเล่นในห้องฟรีสไตล์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนจะลุมเราเยอะหรือเปล่านะทุกคนแบบอยากให้สาวกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปห้องฟรีสไตล์นะครับเดี๋ยวเรามาผ่านเพชรสักนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มทางด้านนี่เลยครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มปืนใหม่กันดีกว่านะทุกคนเป็นหินแปลงร่างนะทุกคนนะครับเป็นตู้หินแปลงร่างอันใหม่นะทุกคนบอกเลยว่าครั้งนี้มาแบบโคตรเท่นะครับมาในธีมลาวานะทุกคนมีน้ำด้วยนะครับมีลาวามีน้ำมีพิษแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ metal lava นะทุกคนอันนี้ jungle lava frozen lava อ๋อเป็นลาวาเป็นแนวทีมลาวานะทุกคนซึ่งมีหลายสีมากๆนะครับสีที่เด่นที่สุดเลยก็คือสีส้มแหมไฟลุกเลยนะฮะสีฟ้าก็มีโอ้ผมอยากได้ทุกอันเลยอะวันนี้วักระยะนะครับ magazine สีเขียวนะสีม่วงเป็น damage กับเจาะเกราะนะครับแล้วก็สีฟ้าเป็น damage สองแม่นยำหนึ่งลด magazine ปืนนี้เป็นปืน เอ็ม พี ไฟว์ ผมว่าควรเอา magazine เยอะๆไว้ก่อนนะครับอันสีฟ้านี่มันก็ดีนะแต่ว่ามันลบแม็กนะทุกคนแล้วก็อันสีม่วงนี่บวก damage เจาะเกราะลบความเร็วการเคลื่อนที่อันนี้น่าจะเป็นสายยิงไปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเพิ่มระยะอันนี้น่าจะสายตอดปานกลางอะไรเงี้ยสายแบบไม่ค่อยประชิดตัวเท่าไหร่ส่วนสีแดงโอ้โหลูดหายลูดหายสีแดงไม่เพิ่มอัตราการยิงนะครับแต่ว่าลบความเร็วการ reload แล้วก็เพิ่มระยะนะครับไม่มีเพิ่ม damage ก็เกม Free Fire เนี่ยเขาฮิตอัตราการยิงอยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาสีส้มแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเสียเท่าไหร่ตอนนี้ผมมีอาเพชรอยู่หกอันนะครับทุกคนนะหินแปลงร่างหกอันก็ที่เหลือเนี่ยเราต้องสุ่มหาตัวใบเนี่ยนะครับแล้วก็หินแปลงร่างหนึ่งอันนะทุกคน ตอนนี้มีเพชรอยู่ หกหมื่นห้าพัน นะครับแหมมีโคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มเลยแล้วกันนะครับ กดบัตรฟรีโอ้โหออกง่ายเกินกดปุ๊บมาเลยครับทุกคนหินแปลงร่างนะครับเม็ดแรกหินแปลงร่างครบแล้วนะ <laughs> หินแปลงร่างเนี่ยไอตอนที่หาแบบตอนจะหานี่หายากมากไอตอนอยากออกมันก็ออกง่ายเกินนะทุกคนอันนี้จริง อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยนะครับ โอ้ยป่ะเดี๋ยวกดครั้งละห้าไปเลยนะครับทุกคนเพื่อความรวดเร็วนะครับไปเลยเดี๋ยวผมจะได้เอาท่าไปรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เอ้ย อ่าใบมาแล้วครับหนึ่งอันโอเค ถือว่าออกง่ายนะถือว่าออกง่ายมาก เฮ้ย เฮ้ยบักปะวะ โอ้โหกดสองทีออกสองที เกินไป โอ้โหถ้ารอบนี้ออกอีกเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไอ้ดิมไอ้เหี้ย
ไม่พี่
กูกดสี่รอบได้ใบสามรอบ
เฮ้ยผมว่ามันบักแล้วแหละ
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยผม สุ่มหมดพันเดียวพันเดียวได้ได้หินหนึ่งอันแล้วก็ใบสามอัน
เกิน
เฮ้ย
หมื่นหมื่นเพชร
ผมว่าดีผมบั๊กแล้วครับทุกคนผมแลกเป็นปืนส้มเลยนะครับโหโคตรเท่ โหหลอกก่อนใครอ่ะผมบอกเลย สวมใส่เลยครับทุกคนแหม่ ไปครับเอาไปใส่โชว์คนก่อนมันมีอัปเกรดปืนหรอวะน่าจะไม่มีนะ <laughs> ลืมลืมอ่านี่ครับทุกคนเราไปใส่ก่อนนะครับ เอาขึ้นหน้าล็อบบี้เลยโอ้โหทุกคนดูหน้าล็อบบี้นะครับแหมเป็นปืนด้วยไฟลุกมันมีอะไรให้เราช้อปปิ้งอีกไหมนะครับทุกคนลองดูดิ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเรานะครับจะเอาท่านี้นะครับไปใช้ในหน้าโซนฟรีสไตล์นะทุกคนลองดูว่าสาวๆจะกรี๊ดหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวผมไปเลยแล้วกันโซนฟรีสไตล์นะครับเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับมีใครสนใจผมไหมเนี่ยเนี่ยผมมีปืนนะเฮ้ยผมมีปืนมีใครสนใจผมไหมมีใครสนใจผมไหม ต่อยโชว์ไปทีนึงครับทุกคน อ่า <laughs> เหมือนไม่มีใครสนใจเลย นี่ครับทุกคนโชว์ปืนมังกรหน่อย ได้ครับอย่าบอกว่ามีคนปักท่าปักธงแอคโชว์นะจบเลยนะเฮ้ยเหมือนไม่มีใครสนใจผมครับทุกคนตอนนี้เขาเมินผมทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยมาเอามาจากไหนนะเฮ้ย เฮ้ยเอามาจากไหนวะ อันนี้มันเป็นใครวะ <laughs> มีได้ไงวะไอ้เหี้ยภาษาขิง ผมบอกเลยว่าท่านี้ยังไม่มีใครแบบมีในเซิร์ฟนะทุกคน มันมีได้ไงวะอ้าวคิดว่านายมีคนเดียวครับนายคิดว่านายมีคนเดียวเหรอครับเออ ว่าไงนายคิดว่านายมีคนเดียวเหรอเฮ้ยทุกคนอะไรวะทำไมท่านี้มีกันวะหรือว่าคนนี้เขาเป็นแบบว่าเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ครับผมว่าน่าจะใช่นะนอนหมีไม่รู้จักนะครับ พี ทู เอ็น ไม่มีใครตอมผมเลยอ่ะทุกคนดูดิโคตรเหงาผมงงนะเนี่ยมันมีได้ไงวะเดี๋ยวถามถามแม่งก่อนคาใจ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะทุกคนว่าเขาเอามาจากไหนนะครับ เขียนไงวะ อ้าวทำไมเขียนไม่ได้อ่ะนี่ถามนะครับทุกคนเอามาจากไหนครับเห็นปะวะเห็นปะวะได้ท่ามาจากไหนถามดิได้ท่ารถมาจากไหนครับอ่าถามว่าได้ท่ารถมาจากไหนครับ อยากรู้เหมือนกันทำไมคนนี้เขามีเอาไม่รู้เอามือไม่รู้ได้ยังไงอ่ะเฮ้ยโอ้เชโปปะเนี่ยเอาเอาเอาไม่รู้ได้ไง คือทุกคนผมงงจริงเฮ้ยมาเอาท่ามาจากไหนวะไม่รู้ได้ไงอ่ะเพื่อนท่าเนี้ยนี่แบบเราเอาเอา เมื่อกี้เขียนว่าอะไรวะเมื่อกี้เขียนว่าอะไรวะทุกคนถามอามจันอ่านได้ถามไม่ทัน ว่าอะไรนะ เติมไงเฮ้ยทุกคนครับมันบอกว่าเติมได้ทุกคนผมไปดูดิเฮ้ย แล้วผมเพิ่งรู้ข่าวแล้วผมก็มาทำเลยนะเว้ยทุกคนเป็นไปได้ไงวันนี้ไหนดูดิ มันบอกว่าเติมนะทุกคนมันก็ต้องมีในหน้ากิจกรรมนะครับเฮ้ย ไหนวะทุกคนผมยังไม่เจอนะครับไหนวะกูหาไม่เจอ มันไม่มีไหมเหรอโอปอเจอไหม เออมันไม่มีนะทุกคนมันมาตรงมาเติมอะไรเนี่ยคุณคุณโม้ผมนะครับคนเมื่อกี้แม่งโม้ผมละ คือผมบอกแล้วมันยังไม่มีนะทุกคนเออมันยังไม่มามันมาเติมอะไรมันต้มกันแล้วเนี่ยโอ้ ผมบอกแล้วทุกคนว่ามันยังไม่มีนะครับ ผมว่างงเอามาจากไหนวะอันนี้ปะวะอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีนะ เออมันไม่มีนะทุกคนนะครับผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันมีได้ไงนะทุกคนงงเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มห้องนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปกดโชว์ในห้องนะครับแล้วก็ไปถามเขาว่าพวกนายรู้เปล่าว่าท่านี้มาจากไหนนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะมีคนรู้ไหมว่าท่าเนี้ยมันมีหรือเปล่านะทุกคนแบบมีขายอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองหาสุ่มดูนะครับ เอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พวกพวกนายรู้ไหมว่าท่านี้มันมันมันหามาจากไหนอะท่าเนี้ยรู้ปะรู้ปะ
อะ ว่าไงว่าไงคะ
อ่ะได้ยินไหมครับไอไอไอท่านี้มันหาจากไหนอะท่าเนี้ย
ท่าไหนอ่ะ
ท่าเนี้ยท่าท่านั่งรถเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่ตัวละครหรือเปล่า
มีกันปะ ไม่รู้เนี่ย
อืม
อยู่ดีผมก็ได้เฉยเลยครับเนี่ยผมงงมากเลย
อ่าเหรอ
แล้วก็สัตว์สัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยมีกันไหม
ไม่รู้ อันไหน
เนี่ยสัตว์เลี้ยงไทเกอร์เนี่ยมีปะ
ไม่ไม่มันอันนี้มันมันมันซื้อเอาไม่ใช่เหรอ
มีเหรอมีขายเหรอ
มี
อ๋อแต่ว่าไอ้ท่านี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมันน่าจะมากับตัวละครมันด้วย
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ <laughs> ไอ้เหี้ยสรุปไอ้เสือมีขายนะทุกคนไอ้เสือมีขายนะครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือเสือมีขายนะทุกคนคู่หูเนี่ยครับไหนวะเสือผมก็ยังไม่เห็นนะทุกคนก็อาจจะมีเหมือนที่เขาบอกนะทุกคนนะครับ ใครที่แบบรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะทุกคนโมพี่หน้าแตกเลยอะแต่ว่าท่ารถเนี่ยมันไม่มีขายจริงๆนะทุกคนแต่ว่าในห้องที่ผมเล่นไปเจอเนี่ยผมไม่รู้เขาเป็นใครนะครับเขามีได้ยังไงนะทุกคนงงเหมือนกันนะครับก็โอเคครับทุกคนนะครับก็คลิปวันนี้เอา spoil เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบมาใหม่ก่อนใครหรือว่าแบบความลับของ Free Fire เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาบอกทุกคนอีกนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนไปซื้อเสื้อจารทีมด้วยนะครับตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ